อ่ะก็ มีหลายคนอ่ะอย่างเจริญศักดิ์ก็บอกว่าเสียดายคือไม่รู้จะต้องย้อนไปพูดทำไมแล้วนะครับคือ
ใช่มันเสียดายทุกคนเลยค่ะพี่เจน
มันเสียทุกคนแหละอย่างจังหวะของเจริญศักดิ์มันก็มีจังหวะที่ ได้จับบอลแล้วก็ได้เล็งแล้วแบบมีเวลาที่จะได้ยิงด้วยนะครับแต่ว่ายิงตัวนั้นออกไปก็คงไม่โทษน้องหรอกเพราะว่า
ใช่
ผมว่าณตรงนั้นน่ะมันคนยิงมันต้องเก๋าจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แม้แต่เก๋าจริงบางทีมก็
บางทีก็หลุดเหมือนกัน
เกมกับมาเลเซียตอนอาเซียนคัพ 2018 เนี่ยอดิศักดิ์ไกรสอนที่ว่ายิงจุดโทษได้เคี่ยวสุดในชุดนั้นยังยิงข้ามคานเลย
อืม
นะครับคือมันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจ ช่วงสุดท้ายหลังจาก 3-1 อ่ะ
ค่ะ
หัวใจล้วนๆครับ ผมต้องบอกว่าอันนั้นน่ะคือช่วงสำคัญที่อิชิต้องกลับไปทบทวนและดูเทปของตัวเองว่าช่วงเวลานั้นน่ะ
อืม
สำหรับตัวเขาอ่ะเขาทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมคือไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาดูอ่ะเขาทำได้ดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่ามาตรฐานเขาทำได้ดีกว่านี้
อืม
มันเลยกลายว่าเราเสียเวลาตรงนั้นไปอ่ะทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะจาก
ใช่
3-1 เป็น 4-1 อ่ะเวลามันมีอ่ะรวมทดเวลา10กว่านาทีอ่ะครับ คือ เราน่าจะเอาบอลเข้าไป ได้เยอะกว่านั้น
ใช่
บางทีเราตั้งตัวการเซตบอลมากจนเกินไปแล้วก็การปรับเปลี่ยนตัว2แมตช์เนี้ยก็ผมก็ อาจจะไม่รู้ว่าคิดตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่าพี่ๆหรือเปล่าแต่ผมว่ามันช้าเกินไป
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้านั่งเตยไปข้างสนามแล้วเห็นภาษากายนักกีฬาในสนามเนี่ยเห็นไหม
เห็นค่ะ
คือเขาเคารพโค้ชนะครับ
ใช่
แต่เขารู้สึกว่าในสนามเขารู้ว่าเล่นไปแล้วตอนนี้ มันต้องการอะไร
ใช่ค่ะ
มันต้องการการเปลี่ยนบรรยากาศในบางอย่างในช่วงนั้นเพื่อเอาลูก 4-1 อ่ะซึ่งปรากฏว่าคนข้างนอกนั้นดูไม่ออกซึ่งมันอยู่กับนักเตะมากกว่าอยู่ใกล้มากกว่านักข่าวพวกเราด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
อืม ค่ะ ใช่
มันคือโอกาสครั้งใหญ่ที่เราพลาดมันมีคำหนึ่งของคุณอำพันธ์พูดได้ดีมากว่า
อืม ค่ะ
มันคืออีกลูกเดียวที่เราต้องรออีก5 ปี
ใช่
อันนี้คือแบบมันเป็นคำพูดที่แบบ มันอยู่ในใจของผมมากนะแล้วเราทำยังไงล่ะที่ จะต้องไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก
อืม
นะหวังว่าเนี่ยคือจะเป็นภาพที่เราได้เห็นร่วมกันแล้วเกิดการแบบบูรณาการคือทำงานร่วมกันจริงๆนะ
ใช่
เพราะว่าวันนี้ สมาคมชุดก่อนก็ยกเยาวชนให้สโมสรทำณวันนั้นเนี่ยสโมสรเขาก็ไม่ได้ผิดหรอก
ค่ะ
เขาว่าเข้ามาช่วยอย่างบุรีรัมย์หรือแม้แต่ BG ที่ ดูแลU23 ณตอนนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความคืบหน้าจากเรื่องของการลาออกคุณประวินอย่างเงี้ยมันก็ต้องกลับมาคุยกันให้ชัดเจนแล้วนะ
ใช่
จะไปต่อให้ไปต่อแต่อย่างน้อยเนี่ยอยากให้มันเป็นสุญญากาศหรืออยากให้ มันขาดความชัดเจนอย่างที่บุรีรัมย์ทำกับการเปลี่ยนโค้ช 3-4 คนวันนี้ต้องกลับมาคุยกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะสุดท้ายคุณทำงานในนามทีมชาติ
ใช่ค่ะ
คุณเปลี่ยนเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ผลงานของทีมชาติมันคือแรงกระแทกทั้งประเทศ
อืม
คือมันก็ต้องไปคุยว่าในมุมสมาคมคือให้เราช่วยจัดหาโค้ชให้ไหมหรือถ้าคุณจ่ายเงินตรงนี้การปรับเปลี่ยนเนี่ยคุณเปลี่ยนไปเพื่ออะไรก็ต้องสอบถามกันต้องคุยกันนะครับคือเกรงใจกันอยู่แล้วแต่มันต้องชัดเจนเพราะว่า
ใช่
ไม่งั้นการส่งต่อจริงมันไม่เกิดขึ้นไง
ค่ะ
เด็กนี้ของสโมสรนี้พอจะไปส่งต่อในชุดU20
อืม
มันกลายเป็นว่าวันนี้วัตถุดิบมันส่วนใหญ่กินนอนอยู่บุรีรัมย์ เด็กที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดบุรีรัมย์หรือไปกินนอนไม่ได้เขาก็ไม่ได้ติดทีมชาตินะ
อืม
อันนี้ต้องว่าตามหลักคือทีมชาติมันคือองค์รวมทั้งหมด
ค่ะ ใช่
เนี่ยจะแก้ไขตรงนี้ยังไงคือผมคิดว่าทุกคนหวังดีหมดนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีตัวกลางในการที่จะเชื่อมซึ่งนายกต้องทำอ่ะ
อืม
วันนี้ถ้านายกไม่ทำแล้วดันไปว่าไปขัดแย้งกันซะเองมันไม่ใช่นะครับอันนี้
ใช่
พูดคือ ก็พูดตรงๆอย่างนี้แหละ
ค่ะ
พอรู้สึกว่าเสียใจร่วมกันแล้วเนี่ยก็อยากให้เกิดการแก้ไขจริงๆไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ